ประเทศเกาหลีใต้ ดินแดนแห่งความงดงามที่วงการศัลยกรรมได้พลิกชีวิตผู้คนนับล้าน ทว่าภายใต้แสงไฟสว่างไสวของคลินิกหรูย่านกังนัมกลับซ่อนความดำมืดเอาไว้ นี่คือเรื่องราวสุดสยองที่เกิดขึ้นกับคอนแดฮี นักศึกษาหนุ่มอนาคตไกลที่รวบรวมความกล้า เดินหน้าเข้าสู่ห้องผ่าตัด หวังจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่สุดท้ายเขากลับไม่ได้เดินออกมาจากห้องแห่งนั้นอีกเลย สิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความผิดพลาดทางการแพทย์ แต่มันคืออาชญากรรมในห้องผ่าตัดที่ถูกบันทึกไว้ได้ทุกวินาที ด้วยหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด ความยาวกว่า เจ็ด ชั่วโมง นี่คือการต่อสู้ที่ต้องแลกด้วยทุกสิ่งทุกอย่างของผู้เป็นแม่ การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของชีวิตลูกชาย สุดท้ายจุดจบของเรื่องราวทั้งหมดนี้จะลงเอยด้วยชัยชนะ หรือความอยุติธรรมที่ฝังรากลึกในสังคม ร่วมหาคำตอบกันได้ใน The Ghost Doctor Case คดีสยอง ศัลยแพทย์ล่องหน สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับผมโชแปง Talk Engine ครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จะขอพาทุกคนไปตามติดคดีสุดโด่งดังคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ ดินแดนแห่งความงดงามที่ใครหลายๆคนก็คงใฝ่ฝันครับ แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าความฝันของผู้ชายคนหนึ่ง จะนำพาชีวิตของเขาเลยเถิดไปไกลเกินกว่าจะแก้ไขอะไรได้อีกแล้วครับ ซึ่งชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนจะไปรับรู้เรื่องนี้กันก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปนี้คนละหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันครับ และทางผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่คอยติดตามคอยรับชมผลงานของผมอยู่เสมอ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปรับชมเนื้อหาในคลิปของวันนี้พร้อมๆกันเลยครับ คดีสุดสยองที่สะเทือนวงการการศัลยกรรมในประเทศเกาหลีใต้ในครั้งนี้ มันเริ่มต้นขึ้นจากชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังมีอนาคตสดใส ชื่อว่าคอนแดฮี เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตั้งแต่เด็กเขาก็เป็นที่รักของทุกคนครับ เพราะนิสัยจุดเด่นของเขาที่ญาติญาติคนรอบตัวพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือ แดฮีเป็นคนอัธยาศัยดี เข้ากับคนได้ง่าย จนเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเขาก็ต้องไปประจำการ รับใช้ชาติภายใต้เครื่องแบบทหาร เป็นเวลานานถึง สอง ปีเต็มๆ ก่อนจะปลดประจำการออกมา ในช่วงเวลานั้นตัวแดฮีก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับมหาลัยและช่วงเย็นหลังเลิกเรียนเขาก็ไม่ได้ไปดื่มกิน สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆหรอกนะครับแต่เขาเลือกที่จะเอาเวลาตรงส่วนนี้ไปหางานพาร์ทไทม์ทำเพื่อจะช่วยหาเงินแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว และแม้ว่าตัวแดฮีจะผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ตอนที่เป็นทหารรับใช้ชาติมาแล้วก็ตาม แต่สิ่งที่เขายังไม่สามารถต่อสู้เอาชนะมันได้เลยก็คือ ปมในใจตั้งแต่วัยเด็กที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจรูปร่างหน้าตาของตัวเอง โดยเฉพาะกับบริเวณคางของเขาที่มันดูป้านๆยื่นออกมามากกว่าคนปกติทั่วไป จนกลายเป็นจุดเด่นโดนเพื่อนๆล้อบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆทำให้แดฮีสูญเสียความมั่นใจไปเลยครับและเขาก็เก็บซ่อนความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดนี้มาเป็นเวลานานถึง ยี่สิบ ปีเต็มๆผนวกกับค่านิยมภายในประเทศเกาหลีใต้เองที่ให้ความสำคัญกับความสวยงามรูปร่างหน้าตาเป็นพิเศษจะเห็นได้ว่าดาราศิลปินชื่อดังแทบทุกคนที่ได้รับการยอมรับในสังคมก็ล้วนแต่มีหน้าตาสวยหล่อเป๊ะไปทุกองศานั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้การทำศัลยกรรมในประเทศเกาหลีใต้เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายและยังมีชื่อเสียงโด่งดังไประดับโลกอีกด้วยครับจนถึงขั้นที่มีบางครอบครัวนะครับยอมทุ่มทุนซื้อคอร์สศัลยกรรมให้กับลูกหลานที่จบการศึกษาใหม่ๆโดยมีความเชื่อว่าการมีรูปร่างหน้าตามีภาพลักษณ์ที่ดีจะส่งผลต่ออาชีพการงานครับสุดท้ายด้วยปมปัญหาในใจที่ถูกเพื่อนล้อกันอย่างสนุกปากมาตั้งแต่เด็กบวกกับแรงกดดันจากค่านิยมภายในสังคมสิ่งทั้งหมดมันทำให้แดฮีตัดสินใจยอมกัดฟันก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อจะเก็บสะสมเงินไปศัลยกรรมใบหน้าของตัวเองเพื่อที่เขาจะได้หลุดพ้นจากปมในใจของตัวเองเสียทีครับซึ่งถึงแม้ว่าการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้จะค้านสายตาคนในครอบครัวมากๆก็จริงแต่แดฮีก็ยืนกรานที่จะทำมันต่อไปเขาจึงแอบไปทำงานแอบเก็บเงินเงียบๆตัวคนเดียวเพื่อเอาเงินก้อนนี้ไว้ใช้สำหรับผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าตัวเองครับสุดท้ายด้วยความมุ่งมานะและอดทนของเขาก็สามารถเก็บเงินได้มากถึงหกล้านหกแสนวอนหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสน บาทหลังจากเก็บเงินได้แล้วเขาก็แอบหนีครอบครัวไปผ่าตัดศัลยกรรมในคลินิกชื่อดังแห่งหนึ่งย่านกังนัมครับแต่เขาเองก็คงไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าการผ่าตัดในครั้งนี้มันจะนำพาชีวิตของเขาและครอบครัวเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลครับ ต่อมาในวันที่ เก้า กันยายนปี สองพันสิบหก ก็มีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรมาหาคอนแทฮุนซึ่งเขาก็คือพี่ชายของแดฮีครับทางปลายสายเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่โทรมาแจ้งเรื่องว่าตอนนี้แดฮีน้องชายของคุณนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนะอาการของเขาก็ทรงๆแต่ทางโรงพยาบาลก็อยากใช้ทางครอบครัวเดินทางมาเยี่ยมเขาหน่อยหลังจากวางสายกันไปตัวพี่ชายก็รู้สึกเป็นห่วงน้องชายครับแต่เขาก็มีอารมณ์รู้สึกโกรธปะปนหงุดหงิดหน่อยๆเพราะเขายังคงเข้าใจว่าแดฮีอาจจะไปเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆจนเมาและไปทะเลาะวิวาทกับใครคนอื่นเข้าทางพี่ชายจึงรีบโทรศัพท์ไปแจ้งเรื่องกับลีนากึมผู้เป็นแม่ต่อก่อนที่ทั้งสองจะร่วมกันออกเดินทางไปโรงพยาบาลทันทีครับจนเมื่อมาถึงผู้เป็นแม่ก็ถึงกับช็อกพูดอะไรไม่ออกครับเพราะสิ่งที่เธอเห็นมันแตกต่างกับสิ่งที่เธอคิดมากๆในทีแรกเธอก็เข้าใจว่าแดฮีลูกชายอาจจะเพียงแค่เจ็บป่วยนิดหน่อยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่สภาพความเป็นจริงก็คือแดฮีลูกชายกำลังนอนหมดสติโคม่าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตัวเขาถูกใส่เครื่องช่วยหายใจ มีสายอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์พันระโยงระยางเต็มตัวไปหมดด้วยความร้อนรนนะครับผู้เป็นแม่จึงรีบเข้าไปสอบถามกับทางพยาบาลต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุยกันไปมาก็ได้ทราบเรื่องว่าแดฮีถูกนำตัวส่งมาจากคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งซึ่งเป็นคลินิกที่มีชื่อเสียงโด่งดังเปิดให้บริการมาแล้วกว่า สิบสี่ ปีเมื่อทราบที่มาของสาเหตุผู้เป็นแม่ก็รีบโทรติดต่อไปยังคลินิกต่อทันทีครับเพื่อจะสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพวกคุณทำอะไรกับลูกชายของฉันทำไมสภาพของเขาถึงเป็นแบบนี้หลังจากที่พูดคุยกันไปมานะครับในเช้าวันต่อมาทางคลินิกก็ส่งแพทย์ตัวแทนเข้ามาเจรจากับผู้เป็นแม่ถึงบ้านพร้อมกับอธิบายเหตุผลมาว่าอาการของแดฮีลูกชายของคุณไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากเพียงแค่การผ่าตัดครั้งนี้เขาเสียเลือดเป็นจำนวนมากกว่าปกตินิดหน่อยเนื่องจากลักษณะกระดูกขากรรไกรที่คางของแดฮีมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าคนปกติทั่วไปมากๆส่งผลทำให้แพทย์ต้องใช้เวลาในการผ่าตัดนานกว่าปกติด้วยความมั่นใจแพทย์คนนี้ยังพูดตอกย้ำกลับมาทางแม่อีกทำนองว่าหากคุณแม่รู้สึกไม่สบายใจ คุณแม่สามารถทำเรื่องขอเทปบันทึกจากกล้องวงจรปิดภายในห้องผ่าตัดของแดฮีกลับมาตรวจสอบได้เลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อเป็นแบบนั้นทางผู้เป็นแม่นะครับเลยตัดสินใจทำเรื่องขอเทปกล้องวงจรปิดกลับมาตรวจสอบดูครับแต่ด้วยความที่ตัวเธอเองก็ไม่ได้มีความรู้ทางการแพทย์คือนั่งดูเทปด้วยตัวคนเดียวก็ไม่รู้อยู่ดีครับว่าอันไหนผิดอันไหนถูกเธอจึงไปขอร้องให้ญาติคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในสายการแพทย์มาช่วยตรวจสอบเทปเหล่านี้ให้เธอแทนครับแต่หลังจากที่ญาติคนนี้ได้ช่วยดูเทปกรอกลับไปกลับมาอยู่สักพักใหญ่ๆสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปครับก่อนที่เขาจะเอ่ยปากบอกกับแม่ของแดฮีทำนองว่าเออคุณดูคลิปทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองจะดีกว่านะเพราะสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปในห้องผ่าตัดเนี่ยมันเกินกว่าจะบรรยายเป็นคำพูดได้จริงๆโดยคลิปวิดีโอทั้งหมดที่บันทึกได้จากห้องผ่าตัดของคลินิกในวันนั้นมันมีความยาวกว่า เจ็ดชั่วโมงสามสิบนาทีเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ แปด กันยายนปี สองพันสิบหก หลังจากที่วางยาสลบให้กับแดฮีเสร็จ ยี่สิบ นาทีแรกหมอก็เริ่มผ่าตัดตรงบริเวณกระดูกขากรรไกรที่คางของเขาและจังหวะนั้นพยาบาลก็สังเกตเห็นว่าตรงพื้นห้องผ่าตัดมันเจิ่งนองเลอะสีแดงไปทั่วทำให้ตลอดเวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเต็มๆครับที่พยาบาลต้องเอาไม้ม็อบมาถูพื้นวนซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตลอดซึ่งก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับว่าร่างกายของแดฮีได้สูญเสียเลือดไปมากขนาดไหนแต่จุดที่พีคที่สุดของการผ่าตัดมันได้เกิดขึ้นตรงจุดนี้แหละครับเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาจู่ๆหมอผ่าตัดก็เดินออกจากห้องไปแบบดื้อๆก่อนจะมีหมออีกคนนึงสลับตัวเข้ามาดำเนินการผ่าตัดกับแดฮีต่อแทนซึ่งเมื่อทางครอบครัวได้ลองตรวจสอบข้อมูลดูแล้วก็พบว่าหมอคนที่สองที่เข้ามาทำหน้าที่แทนนั้นไม่มีรายชื่อเป็นศัลยแพทย์ของคลินิกแห่งนี้ด้วยซ้ำครับและมันก็ผิดกับคำโฆษณาของทางคลินิกที่มักจะป่าวประกาศเน้นย้ำอยู่เสมอว่า ตลอดการผ่าตัดต่อคนไข้หนึ่งคน ทางคลินิกจะใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ดำเนินการตั้งแต่ต้นจนจบ ทุกขั้นตอนแต่เพียงผู้เดียว เพื่อให้ผลงานมีประสิทธิภาพ และความปลอดภัยสูงสุด โดยทางผมจะต้องขอแวะเล่าข้อมูลให้ทุกคนได้ฟังกันแบบนี้ครับว่า เทคนิคการสลับตัวแพทย์ระหว่างการผ่าตัดของคลินิกนี้ เป็นสิ่งที่คนทั่วไปมักเรียกกันว่า Shadow Doctor หรือ Ghost Doctor ครับ อารมณ์ประมาณเหมือนเป็นหมอเถื่อน ไม่มีรายชื่ออยู่ในคลินิก แต่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการผ่าตัดบางขั้นตอน และส่วนใหญ่แพทย์กลุ่มนี้ก็จะเป็นเด็กจบใหม่ มีค่าจ้างที่ถูกกว่า ยังไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพด้วยซ้ำ สรุปแล้วก็คือ สิ่งทั้งหมดนี้มันคือการกระทำที่ผิดกฎหมายครับ โดยวัฒนธรรมการทำงานแบบนี้มันได้ถือกำเนิดขึ้นเนื่องจากในยุคสมัยที่คดีของแดฮีเกิดขึ้นนี้นะครับ มันดันบังเอิญเป็นช่วงเวลาที่การผ่าตัดทำศัลยกรรมในประเทศเกาหลีใต้กำลังเป็นกระแสได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วทั้งโลก แถมรัฐบาลของพวกเขายังมีนโยบายในการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆ เดินทางเข้ามาศัลยกรรมภายในประเทศ ด้วยปัจจัยทั้งหมดนี้ได้ส่งผลทำให้คลินิกศัลยกรรมในเกาหลีใต้แทบจะทั้งหมดในตอนนั้น มีคิวงานแน่นจองกันข้ามปี ทำกันแทบไม่ทันครับ และในเมื่อทางคลินิกมีบุคลากรทางการแพทย์ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้า หลายๆ คลินิกเลยเลือกใช้วิธีไปว่าจ้าง Ghost Doctor ให้เข้ามาร่วมมือช่วยกันสลับตัวผ่าตัดกับแพทย์หลักของพวกเขาแทนครับ ประมาณว่างานที่มันสำคัญสำคัญยุ่งยาก ก็จะให้แพทย์หลักเป็นผู้ลงมือ ส่วนอะไรที่มันมีขั้นตอนซับซ้อนลงมาเช่นการเก็บงานนะครับ ก็จะให้หมอเถื่อนสลับตัวเข้ามาดำเนินการต่อแทนครับ และในระหว่างนั้นแพทย์หลักก็จะวิ่งไปดูแลลูกค้าคนอื่นๆที่ห้องถัดไป วิธีการนี้นะครับจะทำให้ทางคลินิก สามารถรองรับลูกค้าได้มากขึ้น สร้างผลกำไรเม็ดเงินได้มากขึ้น นั่นเองครับ เอาละครับ หลังจากที่พอจะทราบถึงเหตุผลเหล่านี้ไปแล้ว เราตัดสลับกลับมาดูเหตุการณ์ของแดฮี จากกล้องวงจรปิดกันต่อ ตลอดเวลาหลังจากนั้นตัวหมอหลักกับหมอเถื่อน ก็ยังสลับวนเวียนเข้าๆออกๆ แท็กทีมเปลี่ยนมือกันไปเรื่อยครับ ราวกับกำลังแข่งขันงานกีฬาสี ที่พีคที่สุดเลยก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมอทั้งสองคนนี้ได้เดินออกไปจากห้องทั้งคู่ ปล่อยทิ้งให้แดฮีนอนสลบอยู่กับพยาบาล นานถึง สามสิบ นาทีเต็มๆ โดยไม่มีใครมาดูแล แถมพยาบาลคนนี้เธอก็ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าเครื่องแบบอะไรที่ถูกต้องตามหลักอนามัยด้วยซ้ำ ลำพังเพียงแค่การปล่อยพยาบาลให้อยู่กันแบบสองต่อสองโดยที่ไม่มีแพทย์มาดูแล มันก็เป็นอะไรที่เสี่ยงมากอยู่แล้ว แต่ตลอดเวลานั้นพยาบาลคนนี้ก็เอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ ส่องกระจกทาปากแต่งหน้าตัวเองอยู่ข้างๆเตียง โดยที่ไม่ได้ใส่ใจอาการของแดฮีเลยสักนิด ซึ่งด้วยความที่คลินิกแห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังจองกันข้ามปี จนทำงานกันแทบไม่ทันนะครับ ทำให้ลักษณะการทำงานที่ดูขัดหูขัดตาแบบนี้ เช่นการที่แพทย์เดินวกวกวนๆเข้าออกห้องผ่าตัด และปล่อยให้พยาบาลอยู่กับคนไข้เพียงลำพังนะครับ มันได้กลายเป็นเรื่องปกติของพวกเขาไปแล้วครับ ทั้งๆที่สิ่งทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย และเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตลูกค้ามากๆก็ตาม ต่อจากนั้นการผ่าตัดสุดสยองนี้ก็ดำเนินต่อไป จนเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกอย่างก็เสร็จสิ้นลงหมอทั้งสองคนก็เดินออกจากห้องปล่อยให้แดฮีอยู่กับพยาบาลต่อไปจนถึงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือ สามชั่วโมงเต็มๆถึงจะมีการเคลื่อนย้ายแดฮีมายังห้องพักฟื้นต่อแต่ทุกอย่างก็ไม่จบลงแค่นั้นครับเพราะจู่ๆช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มก็มีการส่งตัวแดฮีกลับมายังห้องผ่าตัดเพื่อดำเนินการผ่าตัดแก้ไขใหม่อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายเมื่อดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับแดฮีมันเกินกว่าที่ทางคลินิกจะรับมือไหวครับในตอนนั้นผ้าพันบริเวณใบหน้าของแดฮีก็เริ่มเปียกชุ่มเป็นสีแดงเข้มแต่ทางคลินิกนะครับก็ไม่ได้รีบอะไรครับปล่อยปละละเลยรอเวลาให้มันผ่านไปฟรีๆอีกสองชั่วโมงครับจึงจะตัดสินใจให้โรงพยาบาลมารับตัวแดฮีไปรักษาต่อแทนในวินาทีที่แดฮีถูกส่งตัวมารักษาต่อแพทย์ที่โรงพยาบาลก็ได้เช็คอาการเบื้องต้นและพบว่าแดฮีได้สูญเสียเลือดไปมากถึง สามพันห้าร้อย ซีซี หรือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายโดยจากข้อมูลที่ทางผมได้ลองไปหามานะครับหากผิดพลาดก็ขออภัยครับตามปกติแล้วการผ่าตัดในเคสลักษณะแบบนี้ร่างกายของผู้ป่วยจะมีการสูญเสียเพียงแค่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี เท่านั้น มันหมายความว่าในเคสของแดฮีนะครับความผิดพลาดของมันได้เกินไปเป็นสิบเท่าตัวเลยทีเดียวและสิ่งที่ผิดพลาดใหญ่หลวงจนน่าเจ็บใจเลยก็คือระหว่างที่รอให้รถพยาบาลไปรับตัวแดฮีมาทางคลินิกไม่ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยการถ่ายเลือดให้เขาทั้งๆที่คลินิกก็มีเลือดอยู่ในคลังสำรองอยู่แล้วแถมช่วงเวลานั้นภาพจากกล้องวงจรปิดยังจับได้อีกว่าแม้อาการของแดฮีจะเข้าขั้นวิกฤตมากๆแล้วก็จริงแต่พยาบาลในห้องผ่าตัดนอกจากจะไม่ได้ดำเนินการอะไรให้แล้วพวกเขาทั้งหมดยังมัวแต่ชวนกันพูดคุยหัวเราะสนุกเฮฮาเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของแดฮีเลยสักนิดครับ หลังจากที่ทางโรงพยาบาลพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาชีวิตแดฮีผลสุดท้ายก็คือตัวเขาต้องนอนนิ่งเป็นผักไม่ได้สติใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นานนับสัปดาห์ครับและตลอดเวลานั้นผู้เป็นแม่ก็เฝ้าดูอาการของลูกชายอย่างใกล้ชิดไม่กินไม่นอนไม่ยอมไปไหนเธอหวังเพียงแค่ว่าอยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหวังว่าแดฮีลูกชายจะลุกขึ้นมาจากเตียงกลับมาอยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งต่อมาในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมหรือเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนที่แดฮียังคงนอนสลบไม่ได้สติศัลยแพทย์ที่รับผิดชอบเคสของแดฮีจากคลินิกก็เดินทางมาพบผู้เป็นแม่ถึงโรงพยาบาลซึ่งการมาของเขาในครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อจะแสดงความรับผิดชอบมาขอโทษหรือดำเนินการแก้ไขอะไรตามที่ทุกคนกำลังเข้าใจนะครับแต่ตัวเขามาเพื่อจะอธิบายยืนยันให้ทางครอบครัวทราบทำนองว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับแดฮีมันไม่ใช่ความผิดของเขาทุกอย่างมันเป็นความผิดพลาดของโรงพยาบาลแห่งนี้หากคุณแม่จะฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ แนะนำให้ไปฟ้องกับทางโรงพยาบาลเอาจะดีกว่า ฟ้องทางคลินิกมาก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไร เสียเวลาซะเปล่าๆ เมื่อได้ฟังคำพูดประโยคนี้จบแน่นอนครับว่าผู้เป็นแม่ก็รู้สึกโกรธจนจุกอก เธอกำหมัดแน่นจนตัวสั่น แต่เธอก็เลือกที่จะใช้สติควบคุมอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ครับ และมองข้ามการฟ้องร้องคดีอะไรออกไปก่อน เลือกที่จะเอาเวลาทั้งหมดมาโฟกัสกับชีวิตลูกชาย ที่นอนหลับไม่ได้สติอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งตลอดเวลาในช่วงนั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดแสนจะทรมานสำหรับคนเป็นแม่มากๆ ที่เธอต้องเห็นลูกตัวเอง อาการแย่ลงทุกวันทุกวัน โดยไม่มีท่าทีจะดีขึ้นเลย และจนกระทั่งเข้าสู่วันที่ สี่สิบเก้า ที่แดฮียังคงนอนนิ่งไม่ได้สติ ผู้เป็นแม่เลยตัดสินใจ รวบรวมความกล้าของตัวเอง ออกคำสั่งอนุมัติ ให้ทางโรงพยาบาลถอดเครื่องช่วยหายใจของแดฮีออก เพื่อเธอต้องการยุติความทรมาน ความเจ็บปวดทั้งหมดของลูกชาย ให้มันจบลงเสียที เธอเลือกที่จะปล่อยให้ลูกชายของตัวเอง ได้ออกเดินทางไกล จากลากันอย่างสงบ หมดเวรหมดกรรมกันไปเสียที ผลจากการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดของคนเป็นแม่ในครั้งนี้ มันก็ยิ่งทำให้ข่าวเกี่ยวกับแดฮี ที่เป็นประเด็นสังคมอยู่แล้ว ก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่โตหน้าหนึ่ง ได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วประเทศ ภายในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืน ส่วนทางฝั่งคลินิกคู่กรณีนะครับ พวกเขาก็ยังคงเปิดดำเนินการตามปกติ มีลูกค้ามากมายแวะเวียนเข้ามาใช้บริการ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมยังมีการโฆษณาชวนเชื่อเหมือนเดิมครับ ทำนองว่าทางคลินิกใช้ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดำเนินการ เพียงแค่คนเดียวตลอดการผ่าตัดหนึ่งเคส ไม่เคยมีหมอเถื่อนอะไรตามที่เป็นข่าวลือทั้งสิ้น คลินิกแห่งนี้ไม่เคยเกิดความผิดพลาดอะไรมาก่อน ตลอดเวลากว่า สิบสี่ ปีที่เปิดให้บริการลูกค้ามา ส่วนทางด้านลีนากึมผู้เป็นแม่หลังจากที่จัดการธุระพิธีเกี่ยวกับลูกชายตัวเองแล้วเสร็จ เธอก็ตัดสินใจบุกลุยหน้าจะฟ้องร้องเอาผิดกับคลินิกคู่กรณีทันที เพื่อหวังว่าจะให้แพทย์ พนักงานทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผ่าตัด ต้องรับโทษอย่างสาสมครับ ซึ่งการต่อสู้คดีในครั้งนี้เธอก็รู้ดีว่าเธอต้องใช้แรงกายแรงใจเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะตัวเองก็ไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทำให้การที่จะนำข้อมูลขึ้นมานำเสนอต่อสู้ในชั้นศาล มันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆสำหรับเธอ แต่เพื่อความยุติธรรมของลูกอุปสรรคแค่นี้ ก็ทำอะไรคนเป็นแม่ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาข้อมูลทางการแพทย์อะไรก็ตามที่เธอไม่รู้ เธอก็จะพยายามศึกษาข้อมูล ทั้งจากการอ่านหนังสือ สื่ออินเทอร์เน็ต ยังกับเด็กมัธยมที่เตรียมตัวสอบเข้าคณะแพทย์ รวมถึงยังมีการเดินตระเวนไปตามโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อเข้าไปปรึกษาขอความรู้จากแพทย์หลายๆคนด้วยตัวเอง เพื่อที่เธอจะได้มีความรู้มาต่อสู้คดีในชั้นศาลต่อไป ในระหว่างที่แม่ของไดฮีพยายามรวบรวมหลักฐานข้อมูลทุกอย่าง เพื่อใช้สำหรับต่อสู้คดี เธอก็ได้พบกับความดำมืดมากมาย ภายในวงการศัลยกรรม เพราะแม้เดิมทีทางกฎหมายของประเทศเกาหลีใต้ จะระบุอย่างชัดเจนว่าแพทย์ที่จะสามารถดำเนินการผ่าตัดงานลักษณะแบบนี้ได้จะต้องเป็นแพทย์ที่ผ่านการสอบใบประกอบวิชาชีพแล้วเท่านั้นแต่ในทางกลับกันสภาพความเป็นจริงการผ่าตัดโดยใช้หมอเถื่อนแบบนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่แพร่หลายภายในประเทศไม่เพียงแค่กับคลินิกที่แดฮีไปใช้บริการเท่านั้นโดยครั้งหนึ่งก็เคยมีศัลยแพทย์คนหนึ่งครับที่ไม่ประสงค์จะออกนามได้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อว่าตัวเขาเคยทำงานกับคลินิกศัลยกรรมที่มีขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเกาหลีตัวเขายอมรับว่าครั้งหนึ่งตนก็เคยถูกว่าจ้างให้ไปร่วมผ่าตัดกับศัลยแพทย์หลักประจำคลินิกโดยคลินิกที่ทำงานในลักษณะแบบนี้จะมีห้องให้หมอเถื่อนซ่อนตัวอยู่ชั้นใต้ดินนั่งรอจนกว่าจะถูกเรียกตัวขึ้นมาผ่าตัดเมื่อดำเนินการอะไรแล้วเสร็จก็จะเดินกลับลงมาซ่อนตัวเพื่อรอทำงานคิวถัดไปวนเวียนซ้ำไปแบบนี้เรื่อยๆตลอดทั้งวันครับแถมจากข้อมูลของสำนักข่าวแห่งหนึ่งยังระบุอีกว่าในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ มีผู้ใช้บริการศัลยกรรมที่ได้รับบาดเจ็บมีผลข้างเคียงจนต้องผ่าตัดแก้ไขซ้ำมากมายจนนับไม่ถ้วนหรือบางรายก็หนักถึงขั้นชีวิตเป็นตัวเลขสถิติที่สามารถตรวจสอบเจอมากถึง สองร้อยยี่สิบหก คนซึ่งนี่ก็คือตัวเลขที่สามารถตรวจเจอเท่านั้นนะครับส่วนตัวเลขสถิติที่แท้จริงจะมากจะน้อยกว่านี้ก็คงไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้แถมผู้เสียหายจำนวนมากมายก็แทบจะไม่สามารถเอาผิดอะไรกับทางคลินิกได้เลยครับเพราะคลินิกศัลยกรรมส่วนใหญ่ในยุคสมัยนั้นก็ยังไม่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้และตัวหมอเถื่อนนะครับก็ได้เข้ามาดำเนินการผ่าตัดกับพวกเขาหลังจากที่โดนวางยาสลบไม่ได้สติไปแล้วครับจึงไม่มีหลักฐานอะไรมาเอาผิดกับกลุ่มคนเหล่านี้ได้หรือบางกรณีนะครับแม้จะมีหลักฐานสามารถฟ้องร้องได้ก็จริงแต่ผู้คนส่วนใหญ่ก็ออกมาเปิดเผยครับว่าเขาไม่กล้าที่จะดำเนินการทางคดีครับเพราะรู้สึกละอายใจที่ตนตกเป็นเหยื่อและโดนหลอกหรือบางเคสนะครับที่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นก็จริงนะครับคดีก็มักจะจบลงด้วยการไกล่เกลี่ยนอกศาลมีการจ่ายเงินเยียวยาและบังคับให้ลงนามเซ็นสัญญาปกปิดข้อมูลทำให้มีอีกหลายๆเคสนะครับที่อาจจะมีความรุนแรงมากกว่านี้ แต่ก็ไม่เคยตกเป็นข่าวให้ประชาชนได้รับรู้และสำหรับในส่วนคดีของแดฮีแม้ว่าผู้เป็นแม่จะพยายามรวบรวมข้อมูลทำทุกวิถีทางเพื่อต่อสู้คดีอย่างสุดใจแต่เรื่องที่น่าเสียดายก็คือหลักฐานทุกอย่างที่เธอเตรียมมานั้นกลับโดนปัดตกไปแบบดื้อๆโดยสาเหตุของสิ่งนี้ก็มีเรื่องเล่าลือกันมาว่าอาจจะเพราะฝ่ายคู่กรณีค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมีเส้นสายรู้จักกับผู้มีอำนาจทางด้านกฎหมายภายในประเทศมากพอสมควรแถมที่พีคยิ่งกว่านั้นก็คืออัยการที่เข้ามาดูแลคดีนี้ก็ดันบังเอิญเป็นเพื่อนสนิทกับทนายของฝั่งคลินิกอีกด้วยครับด้วยปัจจัยเหล่านี้เลยอาจจะทำให้หลักฐานข้อโต้แย้งอะไรก็ตามที่ผู้เป็นแม่เตรียมมาถูกมองข้ามไปและสุดท้ายการตัดสินคดีในครั้งนี้ก็จบลงแบบตามที่ทุกคนคาดเดากันครับก็คือตัวศัลยแพทย์หลักและพยาบาลทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องจ่ายค่าปรับนิดหน่อยครับซึ่งมันถือว่าเป็นอะไรที่เล็กน้อยมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับการสูญเสียของแดฮีมันยิ่งทำให้ผู้เป็นแม่นะครับเธอรู้สึกว่าครอบครัวของเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยเธอจึงพยายามวิ่งเต้นทำทุกวิถีทางเพื่อให้ข่าวของแดฮียังคงกลายเป็นประเด็นที่สังคมและสื่อให้ความสนใจไม่ถูกลืมเลือนกันไป และก็พยายามยื่นเรื่องต่อศาลที่มีอำนาจสูงกว่าให้นำคดีนี้กลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าจากสถิติที่ผ่านมาการที่ประชาชนตาสีตาสาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรยื่นเรื่องแบบนี้ต่อศาลไป โอกาสที่จะสำเร็จมันมีแทบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำครับแต่ในช่วงเวลานั้นแม้จะต้องเจอกับอุปสรรคมากมายผู้เป็นแม่ก็ยังคงกัดฟันยอมทำทุกอย่างต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อหวังว่าจะให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแถมในทุกๆวันที่เฝ้ารอคำอนุมัติจากศาลแม่และครอบครัวของไดฮีก็ได้ลงทุนย้ายมาอาศัยกันอยู่ในเขตกรุงโซลเพื่อที่พวกเขาจะได้มายืนประท้วงเรียกร้องความเป็นธรรมอยู่หน้าอาคารรัฐสภากรุงโซลได้อย่างต่อเนื่องสุดท้ายด้วยการต่อสู้อย่างสุดใจของครอบครัวนะครับก็สามารถทำให้ศาลสูงสุด ลงมติอนุมัติรับคดีของไดฮีไว้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับการตัดสินของศาลในครั้งนี้ได้จบลงที่ศัลยแพทย์ที่รับผิดชอบเคสของแดฮีมีความผิดจริงโทษฐานที่ประมาทและทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตโดยไม่เจตนาและต้องจ่ายเงินเยียวยาให้กับครอบครัวเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อยสามสิบ ล้านวอนหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบเอ็ดล้านสี่แสนบาทครับโดยตัวเลขนี้เกิดจากการคำนวณสมมติฐานว่าแดฮียังคงมีชีวิตอยู่และทำงานได้รับค่าแรงเฉลี่ยของประเทศเกาหลีใต้จนมีอายุขัยถึง หกสิบห้า ปีนอกจากการจ่ายเงินชดเชยก้อนนี้แล้วตัวศัลยแพทย์หลักก็เพียงแค่รับโทษจำคุก สาม ปีและถูกสั่งใบเพิกถอนอนุญาตชั่วคราวครับส่วนพยาบาลและพนักงานตำแหน่งอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผ่าตัดวันนั้นก็เพียงแค่จ่ายค่าปรับกันไปคนละนิดหน่อยครับสรุปแล้วก็คือหลังจากที่แพทย์คนนี้ได้รับโทษจนครบกำหนดและถูกปล่อยตัวออกมาเขาก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระแถมยังสามารถกลับไปเปิดคลินิกให้บริการผู้คนต่อไปได้อีกด้วยแหละครับแน่นอนครับว่าการตัดสินในครั้งนี้มันก็ยังไม่สามารถทำให้ทางครอบครัวรู้สึกพอใจครับแต่ด้วยอำนาจของพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ก้มหน้าก้มตาแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตตามเส้นทางของตัวเองต่อไปหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเวลาแห่งความโศกเศร้าเสียใจก็ผ่านล่วงเลยมานานถึงเจ็ดปีเมื่อคนเป็นแม่เริ่มทำใจกับการสูญเสียครั้งนี้ได้บ้างแล้วเธอก็รวบรวมความกล้าของตัวเองเปิดประตูเข้าไปในห้องนอนของแดฮีเพื่อระลึกถึงความทรงจำที่มีต่อลูกชายตัวเองอีกครั้งหนึ่งซึ่งบังเอิญว่าเธอได้เจอเข้ากับกระดาษไดอารี่ที่ลูกชายได้เขียนบันทึกเรื่องราวชีวิตความฝันของตัวเองเอาไว้มีทั้งรูปภาพใบหน้าของแดฮีที่ครั้งหนึ่งเจ้าตัวก็เคยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตัดต่อรูปทรงคางของตัวเองให้กลายเป็นทรงตัววีตามความปรารถนาสุดท้ายของเขาครับแถมผู้เป็นแม่ยังได้เจอเข้ากับกระดาษโน้ตใบหนึ่งที่แดฮีเคยเขียนทิ้งท้ายเอาไว้ทำนองว่าวันใดก็ตามที่เขาจากไปแล้วเขาอยากจะกลายเป็นบุคคลสำคัญที่ชาวโลกสามารถจดจำตัวตนและชื่อของเขาได้และด้วยข้อความประโยคสั้นๆของลูกชายอันนี้เองครับที่มันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ทำให้ลีนากึมผู้เป็นแม่ ตัดสินใจก่อตั้งองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรขึ้นมา โดยเธอมีจุดประสงค์คอยให้ความช่วยเหลือ เหยื่อคนอื่นๆที่ได้รับภัยอันตรายจากการผ่าตัดศัลยกรรม หรือการรักษาทางการแพทย์ใดๆก็ตามที่ไม่เป็นธรรม แถมเธอเองยังคอยเป็นกำลังหลักเป็นแกนนำที่คอยต่อสู้ยื่นเรื่องให้ทางรัฐบาล หันมาสนใจพิจารณาการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายทางด้านการศัลยกรรมในประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งสุดท้ายด้วยความพยายามของผู้เป็นแม่ ผู้หญิงตัวเล็กๆเพียงแค่คนเดียว ที่เธอก็ไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้มีความรู้ทางด้านการแพทย์ที่ไหนมาก่อน แต่เธอก็สามารถทำทุกอย่าง จนทำให้ทางการนะครับได้มีการร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่ และมีผลบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เช่นหลังจากนี้ทุกคลินิกหรือแม้แต่โรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน จะต้องมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เอาไว้ในห้องผ่าตัดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการ และต้องเก็บไฟล์ภาพบันทึกเหล่านี้ เอาไว้เป็นเวลาขั้นต่ำถึง สามสิบ วัน จึงจะสามารถดำเนินการลบไฟล์ทิ้งได้ และมีการตรวจสอบใบอนุญาตวิชาชีพแพทย์ที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น โดยใช้ชื่อของกฎหมายข้อนี้อย่างเป็นทางการว่า กฎหมายคอนแดฮีครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนครับว่า ความพยายาม ความเสียสละของผู้เป็นแม่ตัวเล็กๆคนนี้ เธอสามารถทำให้ชื่อของลูกชายที่จากไป กลายเป็นที่รู้จัก เป็นที่จดจำของผู้คนทั่วประเทศ ได้สำเร็จจนได้ครับ ส่วนทางด้านคลินิกสุดสยองคู่กรณีในครั้งนี้หลังจากที่จบกระบวนการในชั้นศาลทั้งหมด พวกเขาก็มีการเปลี่ยนชื่อ รีโนเวทปรับภาพลักษณ์ทางคลินิก และยังคงเปิดให้บริการเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทั้งโลก ต่อไปครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ หากเนื้อหาตรงส่วนไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ หากชอบคลิปของผมก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ได้ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวตอนต่อไป หรือสำหรับพี่ๆคนไหนที่สะดวกและมีกำลังนะครับ อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่อง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนล่วงหน้านะครับ ขอบคุณครับ และสุดท้ายนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพด้วยครับ สวัสดีครับ